สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Maple Story Mobile นะครับ ก็วันนี้นะครับมีอาชีพที่เข้ามาใหม่นะครับชื่อว่า Pathfinder นะครับไหนนะ โอเคอันนี้นะครับก็เป็นการสร้างตัวละครล่วงหน้านะครับแล้วเราจะได้รับของรางวัลนะครับจากการสร้างตัวละครตัวนี้นะ Pathfinder นะครับก็เป็นสายธนูนะครับที่มีระยะการโจมตีไกลตั้งแต่จ็อบแรกเลยนะครับ ก็มาดูกิจกรรมกันนะครับว่าต้องทำยังไงนะครับ โอเค เรามาดูกันเลย ก็ให้สร้างตัวละครนะครับอาชีพนี้นะ Pathfinder นะครับ แล้วก็ รอรับของอย่างเดียวเลยนะครับสัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่3และ4นะครับนี่นะครับก็ตามนี้เลยนะ1 ID สร้างได้1ตัวนะครับ แล้วก็ของรางวัลก็จะถูกส่งไปที่จดหมายนะครับนี่นะครับ สามารถรับของรางวัลได้1ครั้งต่อบัญชีนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับของ นี่นะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรของในการสร้างตัวละครนะครับแล้วผมก็กดสร้างแล้วเรียบร้อยนะครับ skill อลังการมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกิจกรรมอื่นๆด้วยนะครับว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะครับก็ตอนนี้ ผม สร้างตัวละครไอตัว Pathfinder ไว้เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับตอนนี้ยังเล่นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรากดไปให้ดูนะครับนี่นะครับ สร้างได้1ตัวต่อ1 world นะครับก็1ตัวต่อ1 ID นั่นแหละเนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่เปิดให้เล่นเลยนะครับ ก็เป็นสายธนูนะครับเท่ๆเลยนะครับ skill ระยะกว้างนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในเกมนะครับว่ามีอะไรมาใหม่อีกนะครับ โอเคยังไงก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเล่นอาชีพใหม่กันนะครับ แต่ตอนนี้ขอดูของก่อนนะไม่ใช่ดูของดูกิจกรรมนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ นี่กดไม่ได้ฮะ อ๋อกดรับรางวัล โอเค อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋ออันนี้เป็นสินค้าที่แบบว่า surprise store นะเอากลับมาขายอีกรอบแน่เลยเนี่ย โอ้ ใช้เงินเปิดเยอะนะเนี่ย โอ้ถ้าใครมีเงินเยอะนี่ถือว่าดีนะครับอันนี้มี rate บอกด้วยนะ มี rate บอกด้วยนะแต่ว่า ผมกลัวเกมมันเด้งหลุดนะผมเลยไม่ดูแล้วกัน ขอรับของก่อนนะครับ คือไม่ได้เข้ามานานเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับภารกิจนะ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกัน dungeon มีอะไรขอดู dungeon ก่อนนะครับ dungeon เหมือนเดิมนะ แล้วก็ดูจดหมายมีแล้วเอ้ยรับไปแล้ว กระเป๋านะครับดูกระเป๋าก่อน ของก็ยังเป็นเซตของฟรีอยู่นะครับผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ อันนี้ก็เป็นของที่ได้มาจากเมื่อกี้นะครับ กดใช้งานไปเลย โอ้ นี่ต้องกดใช้นะเพราะว่าผมจะเอาสล็อตในการสร้างตัวละครนะ เออกดผิดกดผิดกดผิด อ่ะไหนๆก็อันนี้ละ อันนี้มันยังกากอยู่นะครับ ที่ได้ออฟกากอยู่ ไหนดูดิได้ออฟดีขึ้นไหม ไม่ดีเลยนะครับ ยังเป็นออฟห่วยอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูของกันนะ เป็น costume นะครับ ที่ได้ฟรีนะ นี่นะครับ แล้วเป็นของปั๊มของผมนะ อาวุธรองก็ยังไม่มีเลย มาดูกิจกรรมกัน โอ้โห กิจกรรมอะไรเอ่ย ไม่มีไอเทมที่บริจาคเลยนะ อ๋อ นี้ถ้าเราบริจาคเราก็จะได้ของนะ ตามนี้เลย คือเหมือนอารมณ์เหมือนต้องลง dungeon บอสนะ แล้วเอาของมาบริจาคนะ โอเค ดูอันอื่นอีก จำนวน ผู้กล้าแช่แข็งในปาร์ตี้ ก็คือว่าต้องตี้นะครับ ใช่ไหม ถึงจะได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ได้ EXP เยอะขึ้นเนาะ ก็เต็มที่ก็ 4-6 คนเนาะ มีกิจกรรม อัพเวลไวใน dungeon EXP ด้วย นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นสัปดาห์แรกนะ ผมรับไปแล้ว อันนี้กิจกรรมเติบโตไปด้วยกันก็ยังมีอยู่นะ ขออ่านก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาลองในคลิปหน้าหรือลองคลิปนี้ดี คลิปหน้าแล้วกันเพราะว่ามัน10 นาทีเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานไปนะ ก็เดี๋ยวเอาไว้มาลงคลิปหน้าแล้วกัน โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็พามาดูว่าตัวเกมเขาอัพกิจกรรมใหม่อีกแล้วนะ ก็ยังอัพมาเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับ ตัวละครใหม่ๆนะ ก็สามารถ มาเล่นกันได้นะครับถ้าใครยังไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะก็โหลด Maple มาเล่นกันครับ อยู่เซิร์ฟเอเชีย2สคาเนียนะครับ เป็นคนไทยที่แบบว่าเซิร์ฟที่คนไทยเขาเล่นกันเยอะๆนะ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบไว้ประมาณนี้แล้วกันครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ